สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกๆคน พบกับคุณครูกะปิกันอีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาภาษาไทย ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งของเรานะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องสระในภาษาไทยกันนะคะ แต่ก่อนอื่นนักเรียนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของคุณครูนะคะ สระที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ เรียกว่าสระแอค่ะ สระแอนะคะ เป็นสระเสียงยาว ให้นักเรียนออกเสียงนะคะ แอ สระแอนะคะ เป็นสระเสียงยาว เพราะว่าสระแอนะคะ สามารถลากเสียงได้ยาวนะคะ เรามาดูวิธีการเขียนสระแอกันนะคะนักเรียน สระแอนะคะ ให้นักเรียนเริ่มต้นจากการลากเส้นในลักษณะเส้นวงกลม จากด้านบนมาด้านล่างอย่างนี้นะคะ และลากเส้นตรงขึ้นไปด้านบนอย่างนี้นะคะ เขียนแบบนี้เหมือนกันทั้งสองตัวเลยนะคะ เรามาดูตำแหน่งของสระแอกันนะคะนักเรียน สระแอนะคะ จะเขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้น เช่นคำว่า แก แค แห ให้นักเรียนสังเกตนะคะ ว่าทั้งสามคำ สระแอจะวางไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้นนะคะ อย่าลืมนะคะนักเรียน สระแอเขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้นนะคะ เรามาอ่านคำที่มีสระแอกันนะคะนักเรียน คำแรกคำว่า แก คำว่า แก ใช้กอไก่เป็นพยัญชนะ ประสมสระแอ อ่านออกเสียงว่า กอ แอ แก อีกรอบหนึ่งนะคะนักเรียน กอ แอ แก คำต่อไป คำว่า แค คำว่า แค ใช้ คอควาย เป็นพยัญชนะ ประสมสระแอ อ่านออกเสียงว่า คอ แอ แค ออกเสียงพร้อมกันนะคะนักเรียน คอ แอ แค คำต่อไป คำว่า แบ คำว่า แบ ใช้ บอใบไม้ เป็นพยัญชนะ ประสมสระแอ อ่านออกเสียงว่า บอ แอ แบ อีกรอบหนึ่งนะคะนักเรียน บอ แอ แบ คำต่อไป คำว่า แพ คำว่า แพ ใช้พอพานเป็นพยัญชนะ ประสมสระแอ อ่านออกเสียงว่า พอ แอ แพ อีกรอบหนึ่งนะคะ พอ แอ แพ เรามาฝึกอ่านเป็นคำกันนะคะนักเรียน คำแรกคำว่า ถือแห อ่านออกเสียงว่า ถอ อือ ถือ หอ แอ แห ถือแห คำต่อไป คำว่า งอแง อ่านออกเสียงว่า งอ อ งอ งอ แอ แง งอแง คำต่อไป ดูแล อ่านออกเสียงว่า ดอ อู ดู ลอ แอ แล ดูแล คำต่อไป แบมือ อ่านออกเสียงว่า บอ แอ แบ มอ อือ มือ แบมือ วันนี้นะคะ คุณครูมีเกมมาให้นักเรียนเล่นกันนะคะ เป็นเกมตามหารูปทรงเรขาคณิตที่มีคำที่ประสมด้วยสระแอกันนะคะ ให้นักเรียนดูนะคะ ว่ารูปทรงเรขาคณิตอันไหนที่มีคำที่ประสมด้วยสระแอกันนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยนะคะนักเรียน เจอแล้วค่ะ รูปทรงเรขาคณิตอันนี้นะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ รูปสามเหลี่ยมนะคะ มีคำที่ประสมด้วยสระแอ และสระอะไรคะนักเรียน สระตัวนี้นะคะ คือสระอือค่ะ คำนี้นะคะ อ่านออกเสียงว่า บอ แอ แบ มอ อือ มือ แบมือ เดี๋ยวเรามาเก็บรูปทรงเรขาคณิตนะคะ มาช่วยกันตามหากันต่อนะคะนักเรียน ให้นักเรียนดูนะคะว่ารูปทรงเรขาคณิตอันไหนที่มีคำที่ประสมด้วยสระแอกันนะคะ เจอกันหรือยังคะนักเรียน เจอแล้วค่ะ รูปทรงเรขาคณิตอันนี้นะคะ คือรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ มีคำที่ประสมด้วยสระแอ และสระตัวนี้คือสระอะไรคะนักเรียน เก่งมากๆเลยค่ะ สระตัวนี้นะคะ คือสระอาค่ะ คำนี้นะคะ อ่านออกเสียงว่า กอ อา กา ฟอ แอ แฟ กาแฟ เรามาเก็บรูปทรงเรขาคณิตกันเลยนะคะ อย่าเพิ่งเหนื่อยกันนะคะนักเรียน เรามาช่วยกันตามหากันต่อนะคะ เจอแล้วค่ะ รูปทรงเรขาคณิตอันนี้นะคะ คือรูปวงกลมค่ะ รูปวงกลมนะคะ มีคำที่ประสมด้วยสระแอ และสระตัวนี้สระอะไรคะนักเรียน เก่งมากๆเลยค่ะ สระตัวนี้นะคะ คือสระอค่ะ คำนี้นะคะ อ่านออกเสียงว่า วอ อ วอ วอ แอ แว วอ แว เรามาเก็บรูปวงกลมใส่รถกันเลยนะคะ เหลือรูปทรงเรขาคณิตไม่เยอะแล้วนะคะนักเรียน ให้นักเรียนดูนะคะ ว่ารูปทรงเรขาคณิตอันไหนที่มีคำที่ประสมด้วยสระแอกันนะคะ เจอแล้วค่ะ รูปทรงเรขาคณิตอันนี้นะคะ คือรูปห้าเหลี่ยมค่ะ รูปทรงห้าเหลี่ยมอันนี้นะคะ มีคำที่ประสมด้วยสระแอทั้งสองคำเลยนะคะ คำนี้นะคะ อ่านออกเสียงว่า ยอ แอ แย สอ แอ แส แย แส เรามาเก็บรูปทรงเรขาคณิตกันนะคะ ให้นักเรียนดูนะคะ ว่ารูปทรงเรขาคณิตที่เหลืออยู่ ยังมีคำที่ประสมด้วยสระแออยู่หรือเปล่า ตอนนี้นะคะ ไม่มีคำที่ประสมด้วยสระแอแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคำที่เหลือกันเลยนะคะนักเรียน รูปทรงเรขาคณิตอันนี้นะคะ คือรูปสี่เหลี่ยมค่ะ รูปสี่เหลี่ยมนะคะ มีคำที่ประสมด้วย สระตัวนี้สระอะไรคะนักเรียน เราเพิ่งเรียนกันเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ สระตัวนี้นะคะ คือสระ แอะค่ะ และสระตัวนี้คือสระอูนะคะ คำนี้นะคะ อ่านออกเสียงว่า คอ แอะ แคะ หอ อู หู แคะหู และรูปทรงเรขาคณิตอันนี้นะคะ คือรูปวงรี รูปทรงเรขาคณิตวงรีนะคะ มีคำที่ประสมด้วยสระ เอค่ะ คำนี้นะคะ อ่านออกเสียงว่า กอ เอ เก รอ เอ เร เกเร เรามาทบทวนคำที่ประสมด้วยสระแอกันนะคะนักเรียน คำนี้นะคะคำว่า แบมือ แยแส วอแว กาแฟ สำหรับวันนี้นะคะ การเรียนเรื่องสระแอก็จบลงไปแล้วนะคะ นักเรียนจำกันได้ไหมคะ ว่าสระแอเป็นสระเสียงสั้นหรือสระเสียงยาวคะ เก่งมากๆเลยค่ะ สระแอนะคะ เป็นสระเสียงยาว เพราะว่าสระแอสามารถลากเสียงได้ยาวนะคะ และเวลาเขียนสระแอ จะต้องวางไว้ตำแหน่งไหนคะนักเรียน เก่งมากค่ะ สระแอนะคะ จะวางไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้นนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ การเรียนเรื่องสระแอก็จบลงไปแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมอ่านทบทวนคำที่ประสมด้วยสระแอนะคะ และอย่าลืมทำแบบฝึกหัดกันด้วยนะคะนักเรียน เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในการเรียนสระตัวต่อไปนะคะนักเรียน บ๊ายบายค่ะ